อ่าสวัสดีครับที่พี่บอก
สวัสดีครับ
เอามื้อนี้มาหยังอีกมื้อนี้
มาย้ำตัวเลขครับ
มาย้ำตัวเลข
ครับ
โอ้แปลว่าได้คักเลยนี่เนาะไปกลับไปฟันซ้ำอีกบ่ฮะไปฟันย้
บ่บ่ฝันอีกเลยครับ
ำบ่ฟันอีกเลย
ครับ
เนี่ย
แสดงว่าเขาแล้ว
คือได้มาจันมื้อนี้หมายความว่าจังได
แสดงว่าเขาแสดงว่าเขาแล้วครับ
แสดงว่าเขาแล้ว
ครับ
แม่บอกเลขตัวใดไว้ก่อน
บอกเลขไอ้ หนึ่งเก้าครับ
หนึ่งเก้า
ครับ
ตัว
กับหนึ่งแปดเก้า
หนึ่งเก้ากับหนึ่งแปดเก้า
ครับ
บอกเท่านี้
ครับ
โอ้ แล้วเป็นหยังคือเฮ็ดให้มั่นใจว่าเลขเลขนี่เข้าแท้คิดว่างวดนี้
เออ บ่ฝันอีกเลยไหมครับ
คันบ่ฝันแต่เก่าเข้ารถบ่ คันบ่ฝันอีก
บ่ บ่ฝันอีกครับ
นี่เป็นสาเหตุที่เดินทางมาจากบ้านมาย้ำตัวเลขย้ำเลยฟันเลยมามื้อนี้
ครับ
อืมหนึ่งเก้าบ่
หนึ่งเก้ากับหกหนึ่ง
หนึ่งเก้ากับหกหนึ่ง
ครับ
สามตัวเป็นตัวใดก่อน
หนึ่งเก้าแปด
หนึ่งแปดเก้าหนึ่งเก้าแปดนะเปิดเปิดนะมึงเนาะเปิด
ครับหนึ่งแปดเก้าหนึ่งเก้าแปด
อืมนี่เด้นี่เด้ โอ้ เอฟ ซี เพิ่นของใจว่าพศเกิดน่ะตกลงพศใดกันแน่ว่าซั่น
ว่าซอนี่เด้ครับนี่เด้ตรงนี้เด้ครับนี่
ฮะ
ตรงนี้เด้ครับ
โอ้ภาษาภาษาฝรั่งน่ะ
ภาษาภาษาสากล คือจังสองพันสาม
อืม
สองพันสี่จังซี่นะครับ
เดี๋ยวอย่ามือบังนะ
ครับหนึ่งนะครับ
ถ้าถ้าเป็นภาษาไทยก็จะเป็นสองห้า สามสี่ป่ะ
ก็บ่รู้ครับ
อืม
สองห้าสามสี่ละถึงแล้ว
ก็สามห้าสามสี่นี่แหละครับ
อืมพศเกิดพพศ อ่าหนึ่งเก้าเก้าหนึ่งบ่
ครับ
แม่นอยู่บ่เนาะ
ภาษาภาษาฝรั่งนั่นคริสตศักราชบ่แม่น
บ่ปีนี้อายุเท่าไหร่ฮะนี่
ค่ะ
ปีนี้อายุสามสิบสองครับ
แม่นนั่นน่ะ
ปีนี้อายุสามสิบสองสามสามสองลงน้ำบ่สามสอง
บ่
สามสามสองนี่สิบ่
บ่บ่ลงครับบ่ลง
สิตีเป็นเลขบ่บ่ลงเลย
บ่บ่ลงครับ
สามสองนี่
ก็
คิด
บ่ครับ
ถือแล้ว
ว่าบ่แม่นดอกติ
ครับ
คันสิแม่นสิแม่นสิบหกกับสิบเก้าพุ่น
ครับ
อยู่ไสล่ะสิบหกกับสิบเก้าคือมีสี่ห้า
นี่เด้
เอาเขียนเพิ่มเนี่ยเขียนเขียนเขียนนะเพราะว่าเขาเขียนรายละเอียดว่าปานไหน เอฟ ซี เพิ่นสิปฏิว่านั่น
วันนี้เน้นสองตัวสิบหก
พลาดบ่ได้ที่ตีก็ได้
สิบหกกับสิบเก้าบอก
ครับ
อืม
เน้นเน้นเนาะ
เน้นเลยเน้นสิบหกกับสิบเก้าแล้วบ่แม่นหกหนึ่งบ่หนึ่งเก้ากับหกหนึ่งบ่คือจังไดก่อน
ครับหนึ่งเก้ากับหกหนึ่ง สิบหกสิบเก้าอันละ
อืม เออเอาสิบหกกับสิบเก้าเอา สิบเก้ากับสิบหก นี่คือตัวเน้น
ครับ
เออ
ต้องกลมบ่
นี่ล่ะ แต่เก่าคันว่าฟันยังนี่เข้าแท้เด็ก
ครับ
อืมนั่นที่เนาะ
กับแปดเก้าอันละเออ
ครับแปดเก้า
ครับเท่านั้นล่ะ
มันก็จะนั่นอยู่แล้วเลย
ครับ
อืมเอาแปดเก้าเขียนนะเขียนนะ
บ่เป็นหยังบ่เป็นหยังบ่เป็นหยังดอกบ่ต้องเขียนดอก
เขียนเนี่ย บ่เขียนจะไหนมันข้ามกันเนาะเก้าหนึ่งแปดเนาะ อ่ะมา มักตัวไหนที่สุดบาทนี่สีได้วงกลมสีแดงๆ
มักหนึ่งเก้ากับหกหนึ่ง
มักหนึ่งเก้ากับหกหนึ่งก็มักหลายตัวแต่เนาะ
น้องมักสองหาง
มักสองหาง
เพราะว่ามันกลับหัวตีลังกาอยู่เรื่อยนะครับ
โอ
ผม้ผมซุยหลายงวดแล้วนะผมก็เลย
ย้อนมันตีลังกา
ครับ
บาทนี้สีบ่ให้พลาดเลย
ครับ
อ่าคันคันมาหนึ่งนี่ออกหนึ่งหกกับหนึ่งเก้าโลด
ครับ
เอาโชว์โชว์โชว์ อ้าวนี่ครับผม อืม งวดนี้นี่ให้ว่ามั่นใจจักเปอร์เซ็นต์คันตีเป็นเปอร์เซ็นต์
โอ้ ผมก็หมดหลายอยู่ดิครับ
เนี่ย
ผมผมหมดห้าร้อยอยู่นะ
โอ้ โมแม่นหมายถึงว่ามั่นใจจักเปอร์เซ็นต์นะ
ห้าร้อยเปอร์เซ็นต์ครับ
ห้าร้อยเปอร์เซ็นต์
ครับ
โอ้ยมั่นใจห้าร้อยเปอร์เซ็นต์คันแม่นเต็มพันมั่นใจห้าร้อยบ่คือว่าคันแม่นห้าร้อยเต็มอ่า อ่ามั่นใจห้าร้อย
เต็มพันนั่นแต่ห้าร้อย
บอกโอ้ยมันแต่มั่นใจเครื่องเดียวของตัวนี้ที่
ครับ ครับ
เออเอากระล่องล่องเบิ่งครับพ่อพี่น้องครับผมเอากระล่องเบิ่งเด้อนั่นที่ปีหนตีผีบอกสิมาคันบ่มั่นใจบ่เดินทางมาฮอดบ้านบุญพารวยมันเถอะ
ครับ
งวดมั่นใจค่อยสิมา อ่า แล้วคันงวดใดบ่มั่นใจนี่ถามสัมภาษณ์ก็บ่ให้สัมภาษณ์ อ่าถามสัมภาษณ์บอกว่ามาให้สัมภาษณ์เลขในหน้าได้เลขบ่บ่มั่นใจ อ่าคันงวดใดมั่นใจมาเองบ่ต้องบอกนี่ครับยังงวดนี้ก็
ครับ
ที่พี่บอกบอกว่ามั่นใจมาเองเลยบ่ต้องเอื้อน
ครับ
อ่าครับผมซึ่งงวดนี้ที่พี่บอกให้เน้นไปที่หนึ่งเก้ากับหนึ่งหก อ่าสองหางวันเถอะกับมีแปดเก้าอีก แปดเก้าตัดออกมาจาก
หนึ่ง
เก้าหนึ่งแปด
ครับ
อ่าเพราะเพราะว่าบางคนที่บ่บ่บ่เล่นเลขขามมันเถอะ
ครับ
บ่เล่นเลขขามก็เลยเอามาตัดใส่กันให้เพราะว่ามีโอกาสเป็นไปได้เพราะสองก็คือหนึ่งเก้า เก้าหนึ่งอายุตอนนี้ก็คือ
ครับ
สามสิบเท่าไหร่
สามสิบสองสามสิบเอ็ด
สาม
สามสิบเอ็ดย่างสามสิบสอง
ประมาณนี้ป่ะเออสามสิบเอ็ดอย่างสามสิบสองปี
ครับ สามสิบสองเดือนธันวา
อ่า แต่ อายุบ่เอาว่าซั่นเนาะ
ครับ
อายุนี่บ่ไล่ใส่เป็นตัวเลข
ครับ
อ้าวอันผู้ใดเห็นนอกเหนือจากนี้จังไดก็ไปพินิจพิจารณาเอาแต่คันที่พี่บอกได้ฟันนี่ให้ว่าคักเติบอยู่วันต่อไปก็ลองเอาไปเป็นแนวทางซะก่อน เนาะแต่ว่ากันเคยเข้าเข้าต่อกันนี่เนาะ
ครับ
เข้าต่อกันสองสามงวดอยู่กันเคยเข้าก็ได้
ครับ
กันหลุดก็ บางที่ก็หลุดอยู่
ครับรุนอยู่
อืม ก็มีหลุดบ่แม่นว่าบอกเลขบ่หลุดจักเทื่อ
ครับ
อ่ากับงวดใดบ่มั่นใจก็สิบ่มาบอกท่อนไปเนาะ
ครับ ครับ
อืมอันในความฝันแท้ๆฝันฝันวางใดก็เท่าความฝันให้ เอฟ ซี ฟังอีกจักรอบนึง สาเหตุที่ตีเลขตัวนี้นะ
ฝันแรกหรือฝันสองครับ
เอาทั้งฝันแรกฝันสองเอาฝันแรกก่อน
ฝันแรกนี่ ไปเรียนโรงพยาบาล ไปโรงพยาบาล ไปพ้อตำรวจทหาร บัดนี้เขาเลยถิ่มระเบิดมาหาผม
อ่า
นี่แหละครับ
ทิมระเบิดมาระเบิดแตกตุ้มเลย
บ่ครับเป็นควันซื่อ
โอ้เป็นควันบ่ระเบิดวันเถอะ
บ่ระเบิดมันตื่นก่อน
อืมหมายหมายถึงเฮาตื่นในฝันน่ะบ่คือจังไดเฮาเฮาเฮาตื่นจากฝัน
ครับ ตื่นจากฝัน
โอ้ตื่นจากฝันก่อน
ครับ
เฮ้อคันเฮายังบ่ตื่นตอนนั้นอาจสิระเบิดก็ได้โอ้
ครับ
ต้องเข้าใจเด้อพ่อแม่พี่น้องเด้อเขาทิ่มระเบิดมาระเบิดบ่แตก
น้อยนานะระเบิดน้อยนานะครับ
อ่าแต่ว่าบ่แน่อาจสิเป็นระเบิดควันก็ได้เพราะเพราะว่าทิ่มมามันควันอยู่
ครับ ครับ
แม่นบ่
ครับ
เขาทิ่มระเบิดตึ้งมานี่ควันอยู่แต่ว่าบ่ทันระเบิดตูมตามอิหยังขึ้นมาบ่แม่น
ครับ ครับ บ่ครับ
อืมโอ้ ก็เลย มั่นใจว่าเลขเนี่ยสิอยู่ในพศเกิดนี่ล่ะ
ครับ
คิดว่า
ครับ
เนาะ
ครับ
เอาผู้ใดเห็นต่างผู้ใดเห็นนอกเหนือจากนี้ก็คอมเมนต์ใต้คลิปมาครับแบ่งปันกันมื้อนี้วันที่สิบห้าแล้วเนาะ
ครับ
มื้ออื่นก็คือสิได้ฟังสิได้เฮจนๆตัว
ครับ
ฝันที่สองบัด
อันที่สองฝันเห็นครูอ๋อย ครูโค้ชบอล
โค้ชบอลชื่อครูอ๋อย
ครับ ครับ
อืมเพิ่นว่าเพิ่นว่าจั่งใดบัดนี้ฝันเห็นเพิ่นมา
ผมก็ช่วงมันว่าโว้ยไอ้เฒ่าแล้วคือว่าเตะบอลว่าซั่น
โอ้เฒ่าแล้วขึ้นมาเตะบอล
ครับบัดนี้เพิ่นว่าเฮาเตะเก่งกว่าตัวที่ตีว่าซั่น
เว้าซ้ำนี่
ครับ
ตีเป็นเลขทันทีเลย
ตีเป็นเลขทันทีได้อายุเรา
บ่
สี่สิบห้า
โอ้ อุกอังแต่ว่าบัดนี้เนาะเขาถามเจ้านั่นเป็นเลขรถวันนี้ไหม
ครับฝันเห็นคันฝันเห็นคนรู้จักนี่ซื้ออายุเอา
ในฝัน เออ
แม่นโลดครับ
อืม แปลกแปลกแปลกคันฝันเห็นคนรู้จักมาหานี่บ่ว่าสิเป็นในกรณีจังได๋ซื้ออายุเขาเจ้าเลย
ครับ ผมก็เคยฝันเห็นลักษณะนี้ งวดก่อนงวดที่มันออกหา งวดที่มันออกหกหาแม่นบ่ครับ
อ่า
ฝันเห็นไอ้ปลัดชัยอายุเก้าสิบห้าปีมันปิ่นท้องซื่อจากเก้าสิบห้าเป็น
อ่า อ่า
เป็นหกห้าครับ
หกห้าโอ้เพราะฉะนั้นงวดนี้นี่
ครับ
อ่ารอบคอบแล้วก็จัดการให้เรียบร้อยแล้ว
ครับ
เลขที่ได้ก็อีหลีก็คือหนึ่งเก้าแต่ว่าให้เปลี่ยนให้เป็นหนึ่งหก
ครับ
เนาะ อายุคู่เท่าไหร่ก่อนอายุคู่สี่สิบห้า
ครับ
อืม อ้าว ดุลพินิจไผมันเด้อพ่อพี่น้อง
ครับ
ผมก็บ่ ห่วยกันว่าเพื่อนว่าสิฝันเห็นผู้นั้นผู้นี้ตีเป็นเลขเบิดเดี๋ยวนี้สองหน้ากระดาษก็บ่พอเดี๋ยวนี้นะ
ครับ
อ่าคันว่าเพื่อนข่อยนี่
ผม ผมเป็นจั่งซี้ครับ
บ่แต่ว่าลัทธิเจ้าเป็นจังซี่เนาะอันนี้ก็บ่ว่ากันถือว่า อ่าเป็น เป็นการตีความฝันของแต่ละบุคคลนะผู้ใดฝันจังไดเคยมันเป็นจังไดจังซี่ก็
ครับ
เอามาเว้าสู่กันฟังเนาะ
ครับ
อืม บัดนี้มี อีหยังที่ฝากถึง เอฟ ซี เฮาวะ สมมติว่าคันสมมติว่าเลขถูกปั๊บงวดนี้หยังเสีย
ครับ
อ่า งวดหน้าก็มาบอกต่องวดอีกแน่เด้อ
ครับ
เออคันคันสมมติว่าได้เลขวะคันบ่ได้ก็บ่ได้ว่าดอก
ครับ
อืม กินข้าวไปผู้นี่เว้าแล้วก็ได้มาแต่เช้าเอาให้
มาเลี้ยงวัวนำครับ
มาเลี้ยงงัวนำ
ครับ
ปะโท เลี้ยงอยู่ไสล่ะงัว
อยู่ทรงเตี่ยครับ
อืมนี่งัวพร้อมอยู่นั่นเนาะ
ครับ
อ่าสรุปเลขที่พี่บอกเด้อครับผมงวดวันที่สิบหก มิถุนายนสองห้าหกหกชอบก็จัดขัดก็ผ่านเด้อพ่อพี่น้องครับผมเลขสามตัวมีอยู่สองชุดนำกันก็คือเก้าหนึ่งแปดแล้วก็หนึ่งเก้าหนึ่งหนึ่งห่วย
ครับ
หนึ่งเก้าเก้าหนึ่งอันนี้ก็คืออ่าเป็นในส่วนของพ่อสอเกิดเนาะ อ่าส่วนฝันเห็นคู่นี่เป็นสี่ห้าวันเถอะมือนี่มาเน้นให้ ก็คือสิบเก้ากับสิบหกนะครับตัวร่องก็คือแปดเก้าเนี่ยมาเน้นนะครับมือนี้ต้องบอกว่าเน้นเพราะว่าเป็นโค้งสุดท้ายท้ายสุดแล้ว
ครับ
วันที่สิบห้าพรุ่งนี้ได้ลุ้นได้คุย ได้เฮ่แล้วเนาะ อ่ะบานิกาเวลากับสิบกว่านาทีแล้ว บานิกา ขอบคุณหลายๆสำหรับในส่วนของตัวเลขแนวทางของตีพี่บอกครับผมขอบคุณหลายๆครับตีพี่บอกครับผม
ขอบคุณหลายๆครับ